แล้วก่อนจะนิ่งพี่ก็กิ้งมาก่อนแหละลูกล่ะ
อะไรฮะ
<laughs> เอาเขาเขาร้องเพลงอะไรกันเอาไว้สรุ่นเขาบอกว่า แล้วก็
ก่อนจะยิงผมก็กิ้งมาก่อนฮะ
โอ้โหนี่ขนาดกิ้งนะเนี่ย
กิ้งไม่ไหวฮะหลุนหลุนไปฮะ
<laughs> นี่ขนาดกิ้งนะนะ มาอ้อนอะไรแม่ไม่รู้เนี่ย
อะไรฮะ
อ้อนอะไรอะครับ
ผมคิดถึงแม่ฮะ
คิดถึงคุยแก้วเลิก
คิดถึงแม่ฮะ
เลิกคิดถึงกันสักทีอ๋อหน้าไปหา
ทำไม
เอฟ ซี
ฮะ
เอ๊ะจะไปเข้าสปาร้านไหนดีวะเนี่ยน้องนิ้น จะไปให้เขาอาบน้ำแต่งขนนะมั้งตัดหู ตัดหาง ตัดให้หมดอะ
และแค่นี้เอฟ
ตัดหาง ตัดหาง
ซี เห็นผมก็หล่อจะแย่อยู่แล้วนะฮะ
อือเป็นไม่
ถ้าไปเข้าสปาไม่ขี้แตกเลย
<laughs> ขี้แตกอะดูแล้วอะตัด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 หูแต่งหูแต่งขนพอตัดหางปุ๊บปล่อยวัดเลย
ไปวะเหรอ
ครับ น้องนินแกจะอ้วนไปถึงไหนเนี่ย
ผมต้องถามแม่ก่อนหรือเปล่าฮะว่าแม่จะอ้วนไปถึงไหนฮะ
<laughs> ถึงไหนถึงกันแวะ
ฮะ
น้องนิน อืมอะไรกันจริงเลยเว้ย โอ้ยตายจะใส่เสื้อใส่แสงท่านขุนท่านอะไรได้ไหมแล้วเนี่ย ใส่ได้ไหมแล้วนะโอ้โหดิขนาดลำตัวเนี่ยเท่ากับไอ้นั้นเลย ขาแม่เอาไม่อยู่เลยนะ
สามคนอบฮะ
อืมสามคนอบนี่คืออึ่งอะ <laughs> อึ่งตัวหนึ่งสองตัวสามตัวโอ้ยถ้าเป็นพี่อึ่งก็สิบตัว
ถ้าเป็นตรงไหนผมนี่ก็อายุยืนสุขแล้วฮะ
เออดีเมื่อยตายมึง
นะ
อืม เมื่อยมึงยืนนักมากอ่ะ น้องนิน
เฮ้ยมุกอะไรของแม่ฮะอายุยืนอายุนั่งคืออะไรฮะ
<laughs> แต่ยืนเยอะเลยมันเมื่อยยืนนานเกิน ก็ไม่อยากให้ใครเขาอวยพรหรอก โอ้ขอให้อายุยืนนานนะโอ้ตายเมื่อย
ไม่ใจฮะ
เมื่อยตายเลยเนาะ
ถ้าจะอวยพรอายุยืนก็เอาเก้าอี้มาให้ด้วยฮะ
<laughs> ถูกต้องอ่ะ
จะได้นั่งรอได้ฮะ
หล่อวะอุ้ยน้องนินมีลูกกระเดือกด้วยอ่ะ
เอ้าแล้วผมเป็นผู้ชายฮะ
เหรอ
ใช่ฮะ
เอ๊ะแมวมีลูกกระเดือกด้วยเหรอ
เอ้า
เนี่ย
แม่จะมาสงสัยอะไรฮะ
เอาเดี๋ยวก็มีนมเดี๋ยวก็มีลูกกระเดือกแต่ไม่มีไข่กูก็งงประเทศไทยอยู่เนี่ย
เจ็บจี๊ดไข่ไม่มีอะ
เอาแมว
พอดงจองไปแล้วฮะ
แมวมีลูกกระเดือกมีนมไข่ไม่มี มึงอยู่ เพศอะไรกันมาเนี่ย เนี่ยน้องนิน
ครับผม
แล้วก็นอนแบะแฉะเนี่ยเออ
มันสบายฮะ
เหรอ
ครับผม
นอนอย่างอื่นไม่ได้เลยอ้วนขาหนีบชิดไม่ได้
<laughs> ผมขาเบียกฮะ
นี่นี่มันน่ารักว่ะนี่อึ่งแม่หายไปไหนสองตัวเนี่ย
ของจริงไปแล้วฮะ
อ้าวจริงเหรอ
จริงฮะอยู่ในปากเต้งลุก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 
มัน กินได้เหรอ หุ่นพี่เขามาวิ่งกันไปวิ่งกับพี่เขาไหม
ได้ไหมฮะ
ได้ ไป
สวัสดีฮะ
อือหือ
มาหาใครฮะ
มาหาแมวดำมั้ง
หาใครฮะ
แมวดำ
แล้วถ้าเห็นทำอาหารก็จะขายของนะฮะอกไก่ฟิตยาโปรตีนสูงฮะหนึ่งซองหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทช่วงโปรโมชั่นลดเหลือเก้าสิบเก้าบาทฮะ
ครับ <laughs> ไปตรงไหนก็ตบหาขาของขายแล้วลูกเนาะ